เอาฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Monster Hunter เนี่ยผมนี่ก็เป็นอาวุธที่ผมมันนี่มานะ ติงนะ บันกลกา มีอาวุธอะไรใหม่ๆไหม นี่ไงมี ไกเปสโนกันเนอร์ อันนี้ อ๋อนี่ไงอาวุธที่ผมใช้อยู่ เป็นอาวุธของไกโรนะผม เคมอนวันนี้จะไปล่าตัวที่มีชื่อว่าเอียงกาลูก้าเอ้ยที่ปะวะเอียงกาลูก้า เงินไม่พอเอียงกาลูก้าเนี่ยจะเป็นมังกร สายพันธุ์มังกรตัวแรกที่เรา ได้เจอนะผมแต่ว่าไม่ใช่มังกรแท้นะมังกรแท้เราจะได้ไป อีกทีตอนน่าจะ3มั้ง ก็ไม่3ก็4นี่แหละก็ไอ้คูชาไปด้วยดราก้อนตัวแรกเลย แต่คงก็แปลกใจนะว่าทำไมคูชามาถึงอยู่หลังๆเพราะว่าแทนที่ ลาเทียนกับลาทารอสมันก็อ่อนกว่านะ เดี๋ยวใช่นี่ปะเนี่ยโอเค เอียงคุคูเมื่อกี้ผมพูดผิดนะเนี่ยที่ผมพูดเอียงกาลูก้า นี่จะโหลดลูกกระสุนแบบ fast เลยนะก็คือแบบเร็วแต่ว่าไม่เร็วสุดนะผมต้องเป็นแบบ very fast นะ ของเต็ม เอาแมปทิ้งแล้วกันเอาอันนี้ออกด้วย โอเค เราจะเจอมันโซนแรกที่โซนไหนวะแป๊บนึงนะผมไม่ได้แผนที่มา จำได้แค่เราต้องขึ้นไปทางนี้ก่อนนะแบบนึงกินแรชั่นก่อน เอาโอ้ลุงนี้จะให้ของดีครับผม ยังไงบนหักเอาไปทำลูกกระสุนได้นะผม นี่เลยยังอยู่ในรูนี้นะผมนี่เลย ซึ่งจะเป็นที่เดียวที่เราจะได้เจอกับเอียงกาลูก้าด้วยนะผม เดี๋ยวติดนี้ไว้ก่อนเพนบอล บิว ปิว ที่จริงตัวนี้มันแพ้ธาตุน้ำนะผมบอกว่า ธาตุน้ำก็ธาตุสายฟ้านี่แหละ เหยียบสลีไปก่อนเลย เอ้ยไม่ นี่ ธาตุน้ำแข็ง เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเรามีลูกกระสุนระเบิด คลัส มันโอ้ย โอ้ยลูกกระสุนคลัสเนี่ยมันน่าจะเหมือนกับกระสุนคลัสเตอร์ในภาคเวิลด์นะผม ว้าวเฮ้ยเดี๋ยวผมลืมเอาแมวมานะเนี่ยโห โอเคระเบิดตรงหัวนี่แหละ เราสามารถ break part มันได้ที่ส่วนหัวนะผม โอเคแคลกนี่จะเป็นแบบติดอยู่กับตัวนะผมไม่ใช่แบบกระจาย แต่ว่าสไลด์คลัสเนี่ยมันจะแรงกว่านะ เฮียแล้วไง โอ้ย ผมเอาฟาผมซื้อฟาแกสเตอร์มาแล้วนะผม นี่ผลที่เงินหมดเพราะว่าผมซื้อฟาแคส โอ้ย มีกระสุนกระจาย เอ้า โดนห่างตาย เอ้ากินด้วยโห โอเค นี่เลย อ้าวอ้าวอ้าวอุ้ย สุกยยิง2 ครั้ง3 ครั้งเลยดิโอ้โห โอเคอันนี้น่าจะเป็น โอ้โหทำให้ล้มเร็วขึ้นป่ะ แล้วกระสุนขอเรียกว่ากระสุนลูกซองแล้วกันนะเพราะว่ามัน โอ้โหใกล้ตายแล้ว ดูดิสัก เอ้ยโอ้ตกใจหมดเลยหรือว่าจะล้ม ที่ต้องให้มันไปนอนก่อนครับผม โอเค ไอ้พวกเนี้ยถ้าที่ผมรู้นะก็จะเป็น เอียนกาลูก้าไม่เอียนกาลูก้าก็เอียนคุกนี่แหละเอียนคุก แล้วก็อันนี้เอียนกาลูก้าผมไม่แน่ใจนะแล้วก็ เคียซูแล้วก็คลิปเซลอตจะนอนแบบยืนนะผม โอเคก็ไล่แล้วนะผม ดูก่อนว่าจะได้ของอะไรดีๆหน่อย เหยียบไปวะเนี่ย โอ้ได้ของมาแค่นี้ สครีมเมอร์ บุปปิ้งกับชิล มี Battle Training ด้วย ดีเลย เดี๋ยวผมขอซื้อแมวเขาป้าก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปเอาแมวก่อนครับผม โอเคเดี๋ยว สอนอะไรได้ปะเนี่ย อ๋อยังไง มี Element Blast ไม่ใช่ มี Element Blast ดิเอา อันนี้เป็นกัน โอเค มา ก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดให้มันได้นี่หว่า Armor โอเค เป็นแบบซามูไรแล้วผม ก็ว่าเราเอา Warhammer นี่มาไปอัพต่อเราจะได้เป็นอะไรวะ ขาด X Stone 5 อันโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปกันต่ออีกตัวนึงแล้วกัน เอ้ย ไม่ เดี๋ยวเราไปทำนี้ดีกว่าใน Battle Training มีดาบใหญ่ ดาบใหญ่ของไกโลม ดาบเล็กของ เอ้ย ตัวไหนวะจำไม่ได้ ก็มีค้อน